กินกินเที่ยว
เฮ้ยน้องเบียร์
หืม
นี่ร้านอะไรเนี่ย
โอ้ยอย่ารอช้ามามานี่มานี่มา
โน
ก็ร้านนมไง พามาร้านนมโนตม
โนตม
นมสด
ชื่อร้านแบบนี้นี่เขาขายอะไรเนี่ย
อ้าวไข่นมสิจ้านมสดอ่ะเดี๋ยว
คือจากจากโนตมเลยเหรอ
น่ะน่ะเริ่มมีคำถามเยอะ
ใช่
รีบเข้าไปในร้านเลยดีกว่าเพราะว่าหนูนัดเจ้าของไว้แล้ว
ปะอยากลองดูมากเลยครับ
ไป ไปเลยโนตมนมสด ค่ะพี่เกมและตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่โนตมและนี่ค่ะก็คือพี่เจ้าของร้านเย่สวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่
ค่ะ ชื่อพี่จูนนะคะ ค่ะ
ค่ะ พี่จู
ง่าย
พี่จูนเลยนะครับสั้นๆเลยพี่จูนเป็นยังไงบ้างผมอยากรู้ประวัติเกี่ยวกับร้านนี้มากเลยว่าแบบคือผมเห็นชื่อร้านพี่ครั้งแรกชื่อว่าโนตมผมเลยผมก็เลยอยากรู้ว่าเพราะอะไรครับผมคือแบบลูกค้าอกเล็กห้ามเข้าหรือ
ๆอืม
โอ้โห
เป็นที่มาเป็นยังไงครับผมร้านร้านโนตม
ค่ะเริ่มแรกนะคะคือว่าที่บ้านเนี่ยมีพี่น้องกันก็เป็นนักกีฬากันหมดเลยแล้วคราวนี้ก็โดยส่วนตัวเราชอบทานนมกัน
ครับ
ก็เลยปุ๊บพอเรียนจบปุ๊บก็เลยคุยกับพี่ชายว่าอยากเปิดร้านนมก็เลยลองคิดสูตรื
อ๋อ อ
อืม
กันแล้วคราวนี้ปุ๊บจังหวะง่ายๆคือก็ลองคิดว่าจะตั้งชื่อร้านอะไรดีเพื่อให้เด็กวัยรุ่นจำง่ายแล้วก็
ม
อ๋
อ๋
เป็นที่ติดตลาด
อ
อที่มาก็คือมาจากพี่ชายด้วยส่วนหนึ่งผู้ชายไงโนตมงี้
อ้าว <laughs> น้องเบียร์ชัดมากอ่ะสมมติถ้าพี่แบบแบบอยากให้คนจำร้านพี่ได้ทำไมต้องเป็นโนตมอ่ะทำไมไม่ตั้งนมโตไปเลยครับผม
เราก็ต้องให้มันใช่ใช่ค่ะ
มันโจ่งแจ้งไปใช่ไหมคะโอ้โหพี่ก็ไม่น่าใครใครเขาจะไปแบบทะลึ่งตึงตังโจ่งแจ้งขนาดพี่มันก็ต้องมีแบบ
อ๋อ
นิดนึง
อ๋อคือคนแบบพี่มีน้อยใช่ไหมครับ
ใช่
อื้อหือไม่น่าเลยนะครับผมอ๋อก็คือเป็นที่มาก็คืออยากให้น้องๆนักศึกษาแถวนี้จำได้ง่ายๆ
ใช่
ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าโนตมโหสุดยอดมาก
ค่ะ
แปลว่ารสชาติต้องเด็ดแน่นอนอยากจะให้ลอ่งมีเมนูเมนูอะไรที่จะให้พี่เจ้าของร้านแนะนำเราดีกว่า
ใช อ๋อมีอะไรแบบเมนูเด็ดๆไหมแบบที่พี่รู้สึกแบบ
ได้เลย
นักศึกษาส่วนใหญ่มาแล้วแบบชอบมาสั่ง
อืม
หรืออาจจะแบบถ้าไม่สั่งเฮ้ยพี่แนะนำเมนูนี้แน่นอนรับรองว่าน้องๆไม่ผิดหวัง
ติดใจ
ค่ะก็จะเป็นเมนูที่เป็น signature ของที่ร้านนะคะก็จะเป็นนมโกโก้ปั่น
ค่ะ โกโก้ปั่น
โกโก้ปั่น
ใช่ อันนี้เราจะเข้มข้นโกโก้แล้วก็เข้มข้นนมด้วย
โอ้โหมาถึงนี่เด็กเสิร์ฟที่ร้านเหรอครับ
โอ้โห นี่ อย่าแซวขอร้องอย่าแซวเดี๋ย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 วเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่จะแซวแล้ว
โอ้โหน้องเบียร์ หล่อไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ก็บอกแล้วเนี่ยพี่เขาโตมาหน่อยนี่พี่ก็ไม่ต้องเกิด
อ๋อให้ให้พี่จดสั่งเลยใช่ไหมครับแล้วน้องรอพี่เลยใช่ไหมครับเอาเมนูที่แบบ
เดี๋ยวเบียร์จะลองเขียน เมนู
ไม่แบบสั่งมาแล้วต้องแบบไม่ผิดหวัง นักศึกษาแถวนี้กินเยอะโดนใจวัยรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีผิดหวังทุกเมนู confirm การันตีไม่มีผิดหวังเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวต้องลองกินดู
นะน่าลองกินมาก
ค่ะโอเคค่ะสี่เมนูน่าจะพอไหมพี่
น่าจะพอ
ถ้าสั่งเยอะกว่านี้พี่ก็ต้องจ่ายเองอีก
แล้วจัดขนมปังปิ้งให้ด้วย
จัดขนมปังปิ้งให้ด้วย
อืมเห็นไหม ใจดี
ใจดีมากเลย ไม่ได้ดูเงินในกระเป๋าเราเลยนะครับ อ่า น้องครับ หล่อนะครับผม เอาเมนูไปด้วยนะครับขอบคุณครับพี่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเห็นปะ
พี่พูดเล่นนะครับ
น่ารัก
น่ารักอ่ะ นอกจากแบบร้านจะแบบของน่ากินเจ้าของร้านน่ารัก พนักงานในร้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ใช่
ค่ะ
เป็นเหมือนร้านทางร้านหนูว่ามันมีความคิดสร้างสรรค์อะ
ใช่
แล้วมีเอกลักษณ์อะหนูชอบตรงนี้แหละ
ถูก ร้านนี้มีเอกลักษณ์จริงๆนะ ขนาดถ้าเกิดแบบท่านผู้ชมเดินเข้ามา จะเห็นเคาน์เตอร์แบบถ้าเกิดสมมติเราเป็นหยิบกระดาษทิชชู่ก็จะเป็นรูปหน้าอกผู้หญิงด้วยนะ มันทำให้เรารู้สึกแบบ นี่เรื่องจริงนะครับ นี่ผมยืนยัน
พี่ก็สังเกตตาพี่ก็สังเกตแต่แบบเนี้ยเนาะ
ใช่เพราะว่ามันสะดุดตามากนะครับ
ค่ะ
พอมองเสร็จเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากมองอย่างอื่นเลย
ใช่
<laughs> เราอยากหยิบทิชชู่
ไม่อยากมองอย่างอื่นเลย
<laughs>
แต่กลิ่นเข้ามาปุ๊บรู้เลยว่าเป็นนมสดจริงๆ
อืม
แล้วนมสดนี่คือเราพี่มีฟาร์มเองเลยปะคะหรือว่ารับมา
โอ้โห ฟาร์มเองเลยเหรอครับ เปิดร้านนมครับ ไม่ได้เลี้ยงวัว
อ้าวก็ร้านนมอ่ะก็ต้องเผื่อแบบมีเออก็ถามเผื่อมีฟาร์มนม
อ๋ออ่ะเผื่อเผื่อเผื่อ
เรารับมาจากฟาร์มที่ราชบุรีค่ะ
อ๋อราชบุรีราชบุรี
อืม
ใช่
ดังเรื่องดังเรื่องนมอยู่แล้วนี่
ใช่ค่ะซึ่งเราก็คัดเหมือนกันว่า
เป็นฟาร์มไหนดี
ใช่ที่ไม่ผสมน้ำ
เออมันมีผสมน้ำด้วยแล้วพี่จะรู้ได้ไงคะมี
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
การตรวจสอบหรือว่าเป็นหรือคือแบบว่าสั่งมานาน
ใช่ สั่งมานานแล้วก็คือเราสนิทกันด้วยกับเจ้าของอะค่ะที่มาส่ง
อื
คือเราเวลาต้มเราก็จะรู้ไหมคะว่ามันใสหรือมันข้น
ม อ๋อ
ใช่ถ้าข้นเกินไปอาจจะใส่ผงนมหรือเปล่าเราก็ดูด้วยมีการตรวจสอบ
เออเก่งอ่ะใส่นมพงนมข้น
อ๋ออ๋อนมนี่คือถ้าเกิดเอามาเสร็จปั๊บแล้วจะดูว่าผสมน้ำหรือผสมผงหรือเปล่า
อ่า
ค่ะ
ให้ดูวิธีการโดยอาการเอาไปต้ม
ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ ถ้าเกิดต้มมาแล้ว
ใช่แล้ว มันจะตกตะกอนนะครับ
เป็นยังไงฮะ
ใช่คือว่าถ้ามันข้นเกินไปใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่าเขาใส่ผงหรือเปล่าผงนม
อ๋
อ่า
เพื่อให้มันหอมค่ะถ้าบางครั้งมันคือมันใสเนี่ยคืออาจจะผสมน้ำ
อ
อ๋อ
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องคือกำลังดีเป็นนมสดจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เป็น
โอ้โห
รู้จริงรู้จริงถึงแบบอร่อยไงถึงขนมอร่อย
ไม่น่าล่ะถึงประสบความสำเร็จมีสาขาถึง
ใช
ห่ก สาขาขนาดนี้นะครับผม
ค่ะสุดยอด
เพราะมีวิธีการ test นมแล้วก็รู้เรื่องนมเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวที่แบบละเอียดมากนะครับ
ค่ะสาวๆหอการค้าเนี่ยค่ะทุกวันนี่พี่มาที่นี่นี่ถูกที่ละ ถูกที่เลยมาที่นี่ปุ๊บก็
อืม
สาวๆมากันแน่นๆอย่างนี้
ใช่ โอเคเนาะ
สวยๆเหมือนหนูเนี่ย
ใช่อะครับผม
อ่ะถ้าหนูไม่สวยแล้วนี่พี่นะใครนี่หนูสวยสุดแล้วตรงเนี้ย
นี่สวยที่สุดแล้วนะครับ
นี่จะต้องยอมให้พี่ไม่ไม่รวมพี่ไง
อ๋อยอม
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราคุยกันแบบมันมากเลยอ่ะจริงๆเราแบบ <laughs> อยากเจอกันบ่อยมากเดี๋ยวเรารออาหารก่อนละกันตอนนี้ก็รู้สึกแบบอยากลองชิมละนะครับเดี๋ยวเรารออาหารกัน
โอเค กินกินเที่ยว